ถ้าคุณชอบดูคอนเทนต์ผู้รักษาประตู คุณจะชอบคอนเทนต์นี้ครับ ฟลิคยังยอมรับว่าการ์เซียมีอนาคตไกล เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเมื่อถูกถามยังตอบว่าสเปคแบบนี้ขึ้นระดับโลกได้เลย นี่คือเรื่องราวของโจนการ์เซียครับ มือโกลคนใหม่ของบาร์ซ่า ได้มาสดๆร้อนๆเมื่อต้นซีซั่น 2025 ฟอร์มหนึบจัดเหนียวเหมือนไม่อาบน้ำตามโปรไฟล์นับว่าครบเครื่อง และนี่คือโจนการ์เซียครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเซฟแบบตะโกนโจนการ์เซีย ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วย และน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ฝึกวินัยตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียน ทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมกันด้วยนะครับ ทรงอย่างดี IQ อย่างสูง แฟนบอลก็บอกว่าถ้ามาเล่นให้ทีมรักจะบวชให้สักพรรษาหนึ่งมีภาพน่ารักน่ารักที่snap ไปนะครับประมาณว่าเชสเตเกนนะครับถึงกับซึมๆเหงาๆเมื่อเห็นจังหวะปัดป้องของผู้ท้าชิง เขากำลังแสดงความพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของบาร์ซ่าแบบถาวรครับเชสนี่ดูมีทีท่าสนับสนุนพร้อมกับผลักดันอดีตมือโกเอสปันยอลคนนี้ เซฟแบบหนึบหนับเล่นเอามือ 2 กับมือ 3 เนี่ยได้พักกันยาวแน่นอน นับ1ซีซั่นกับบาร์ซ่าเมื่อได้โอกาสแบบเต็มที่ เครื่องก็ติดทันทีครับ พาบาร์ซ่าฟอร์มฉิว เก็บ clean sheet ด้วยการหยุดการทำลายจังหวะลั่นสกอร์ด้วยความมั่นใจ ในเกมมันๆกับเอสปันยอนผลักเพื่อนอย่างเคลาดมาติน ไปบล็อกลูกยิงให้ก่อน ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ทำมาแล้ว และจังหวะนั้นรอดพ้นจากการเสียประตูซะด้วย เล่นเอาเสียงวิจารณ์อื้ออึงว่านี่มันโคตร IQ บอลหรือมันคือจังหวะที่ไม่มีสปิริตในการเล่นก็อยู่ที่การตีความกันนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว ก่อนหน้านี้บาร์ซ่าจับเชสนี่มาเซ็นครับซึ่งฟอร์มป๋าแกก็ไม่ได้เลวร้ายครับแกก็ปฏิบัติหน้าที่แบบเต็มที่มีความดีความชอบ แต่ปัญหาที่แฟนบาร์ซ่ามองก็คือสโมสรแห่งนี้นั้นเนี่ยขาดมือโกที่มีออร่าระดับโลกมาเนิ่นนาน เอายุคใกล้ๆก็พอครับ ไม่ต้องย้อนไปสมัย 70 แอนโดนีซูบิซาเลต้าในทวารของ dream team ยุคโยฮันครัฟก็แน่นอน โอเคครับเชสนี่เก่งก็จริง เชสเตเกนมีคลาสระดับสูง แต่ก็ยังไม่ใช่ระดับแบบมือโกของโลกอะออร่าที่มันฝึกกันไม่ได้ ออร่าที่จะเปล่งออกมาจากตัวมือโกเอง สมัยก่อนพวกเขามีวิกตอร์บันเดสครับ นั่นก็ฝีมือเยี่ยม ฝีเท้าก็ยอดเยี่ยม พอช่วงที่บันเดสเนี่ยตั้งงานหน้าเส้น บันเดสครับเข้าใจ DNA สโมสร และได้เป็นส่วนสำคัญในการเล่นแบบครองบอล ผลงานก็มากมายมหาศาล แต่ลึกๆแล้วโกมือหนึ่งที่มีออร่านั้น ยังไม่ได้เคยมาเฝ้าเสาให้กับบาร์ซ่าเลย มีการวิเคราะห์กันแพร่หลายนะครับว่าโจนกาเซียเนี่ยมาที่นี่เพื่ออนาคต จากความภูมิใจของสโมสรเอสปันยอน เขาเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการสร้างนักเตะท้องถิ่นขึ้นมา จนมีการเปรียบเปยประมาณว่าเขาเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอะคาเดมี่ เขาเคยเป็น key man หลักเซฟจนมือแหก ช่วยเอสปันยอนดิ้นรน ช่วยหนีตกชั้นได้สำเร็จ ยอมปล่อยตัวมาด้วยค่าฉีกสัญญาถึง 25 ล้านยูโร ช่วยพยุงสถานะการเงินของสโมสรได้มาก แม้แฟนบอลจะเสียดายที่ต้องสูญเสียลูกหม้อคนสำคัญ ให้กับคู่ปรับร่วมเมืองก็ตาม การมาเล่นจากทีมหนีตกชั้นสู่ทีมแชมป์มันก็ย่อมมีความกดดันกันบ้างครับแต่บาร์ซ่าก็มั่นใจครับเซ็นกันยาวๆ 6 ปีไปเลยพกผลงานการเล่นเต็มซีซั่นกับเอสปันยอนเก็บคลีนชีทได้แม้เกมโดนถล่มก็ยังมีฟอร์มที่ดีและเขาก็ยังมีการหยุดลูกยิงที่มหัศจรรย์แบบเพียบๆหลายนัดเขาช่วยเซฟทีมรอดพ้นจากการเสียประตูสำคัญๆได้อย่างปาฏิหาริย์สถิติระบุว่าในฤดูกาลนั้นเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟมากที่สุดถึง 146 ครั้งและตามสถิติขั้นสูงครับเช่น Post Shot XG เขาเป็นนายทวารที่มีค่าป้องกันประตูสูงสุดคือช่วยป้องกันประตูให้ทีมได้มากกว่าค่าเฉลี่ยถึงประมาณ 7-8 ประตูเมื่อเทียบกับโอกาสยิงที่ต้องเผชิญนอกจากนี้ครับเขายังเก็บคลีนชีทในลีกได้ถึง 8 นัดกับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาและมีจังหวะเซฟลูกยากๆติดอันดับลูกเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนถึงหลายครั้งเขาได้รับรางวัลจังหวะเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนของลาลิก้าทั้งในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมปี 2025 ซึ่งไม่เคยมีผู้รักษาประตูคนใดได้รางวัลนี้ 2 เดือนติดกันมาก่อนครับบาร์เซโลนามองว่าโจนการ์เซียเนี่ยคือนายทวารหนุ่มที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการวางตัวเป็นมือหนึ่งในระยะยาวของสโมสรฝ่ายแมวมองและผู้อำนวยการกีฬาของบาร์ซ่าที่ขณะนั้นคือเดโก้ได้จับตาดูฟอร์มของโจนการ์เซียมาระยะหนึ่งครับและได้รับการรายงานเชิงบวกหลายด้านไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือการเซฟที่โดดเด่นนะครับแต่รวมถึงบุคลิกและทัศนคติของเขาด้วยแหล่งข่าววงในทีมสตาฟบาร์ซ่าเนี่ยเปิดเผยภายหลังนะครับว่าพวกเขาประทับใจโจนการ์เซียจากคุณสมบัติ2ข้อที่เป็นคำถามก่อนเซ็นสัญญาแต่โจนการ์เซียกลับทำได้เหนือความคาดหมายทั้ง2ข้อครับนั่นคือการเล่นบอลด้วยเท้าและการรับมือกับความกดดันโดยเฉพาะการเล่นด้วยเท้าที่สามารถเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีราวกับเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์อีกคนนั่นเป็นคำจำกัดความจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเลยนอกจากเรื่องคุณภาพฝีมือแล้วนะครับสถานการณ์ภายในทีมบาร์เซโลนาณตอนนั้นก็เอื้อให้เขานั้นเป็นที่ต้องการอย่างมากเช่นกันย้อนกลับไปฤดูกาล 2024-2025 ครับแทสเตเกนมือหนึ่งของทีมเริ่มมีปัญหาการบาดเจ็บและอายุก็ย่างเข้า 33 ปีแล้วทำให้ความมั่นคงระยะยาวในตำแหน่งนี้เป็นเครื่องหมายคำถามเพราะเชสนี่ก็นำเข้ามาแบบขัดตาทัพแม้ว่าจะมีประเด็นอื่นเข้ามาผสมบ้างครับอย่างเรื่องความเป็นดาร์บี้หรือเรื่องแนวคิดของชาวเมืองเพราะการย้ายทีมครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรครับในหมู่แฟนบอลเอสปันยอนเพราะถือเป็นการข้ามฟากโดยตรงระหว่าง2สโมสรคู่อริที่เกิดขึ้นได้ยากซึ่งครั้งล่าสุดก็30 ปีแล้วครับตรงนี้เราขอข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาหลักอย่างไรก็ตามครับแม้มีหลายเสียงในฝั่งเอสปันยอนเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องทรยศด้วยซ้ำไปแต่ในมุมมองของโจนการ์เซียที่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าการตัดสินใจย้ายจากเอสปันยอนมาอยู่บาร์เซโลนาเป็นเรื่องหนักใจสำหรับเขาครับเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความรู้สึกแปลกๆอยู่หลายสัปดาห์เขาพยายามไม่คิดเรื่องการย้ายทีมจนกว่าจะจบฤดูกาลกับเอสปันยอนเพื่อไม่ให้เสียสมาธิแต่พอถึงเวลาต้องตัดสินใจจริงๆเขาก็ปรึกษากับตัวเองกับครอบครัวและคนใกล้ชิดอย่างถี่ถ้วนก่อนจะลงความเห็นว่าผมมั่นใจว่านี่คือก้าวที่ผมต้องเดินเขาเสริมด้วยว่าบาร์เซโลนาในตอนนี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ฟุตบอลที่ดีที่สุดของโลกผมมาอยู่บ้านที่กาตาลานของผมสโมสรนี้มีโครงสร้างที่พร้อมลุ้นทุกแชมป์ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์และไม่มีที่ไหนที่จะดีไปกว่าบ้านของผมและเขาก็ได้ออกมากล่าวกับสื่อโซเชียลมีเดียด้วยความเคารพนะครับว่าผมรู้ว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายสำหรับทุกคนที่จะเข้าใจ และพร้อมจะยืนยันว่าเขาจะเคารพทุกสิ่งที่เคยมีมากับเอสปันยอนเสมอ แต่ฟุตบอลอาชีพทุกคนต้องเลือกเส้นทางของตัวเอง เขาขอให้แฟนบอลเข้าใจว่าการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเป็นก้าวสำคัญในอาชีพ ที่เขาเชื่อมั่นว่าจำเป็นต้องทำ โดยเจ้าตัวยังกล่าวติดตลกว่า จากนี้เรื่องปวดหัวก็คงเป็นของโค้ชแล้วล่ะ โจนการ์เซีย รูปร่างสรีระสูงยาวครับ เช็คโปรไฟล์ดูสูงถึง 195 เซน แต่ใช้เท้าได้ดีซะด้วย แต่มือไม้ก็ไม่ได้อ่อนระทวย มือเขาแข็งแรง ลำแขนของเขาดูทรงพลังอย่างยิ่ง มันเต็มไปด้วยมัดกล้าม นี่สิถึงเรียกว่าตรงตามคชลักษณ์ของผู้รักษาประตู นั่นคือในด้านของร่างกายที่จัดว่าครบเครื่องไปแล้ว สมองก็ยังยอดเยี่ยม รีเฟล็กเขาไวมากครับ เวลาเขาบินเนี่ยมันน่าตื่นตา หลายจังหวะดูเหมือนไม่ถึง แต่ถึงว่ะ และนั่นก็ถูกนับไปอีกหนึ่งเซฟ เวลาจะออกมาตัดบอลเนี่ยพรวดพราดรวดเร็ว วิ่งเข้าใส่แบบไม่กลัวอะไรเลย นี่คือ signature หนึ่งของเขาเลยแหละครับ การเล่นแบบนั้นไม่กลัวแบบนั้น นั่นหมายถึงเขามีการตัดสินใจที่เร็ว การตัดสินใจอย่างกับมองเกมล่วงหน้าไปสัก 2-3 ช็อต การเซฟหลายจังหวะของเขามาจากเรื่องของสัญชาตญาณ ไม่มีเวลาให้คิดมาก การตัดสินใจต้องอาศัยความรู้สึก และการฝึกฝนที่สั่งสมมา เขาแค่ทำหน้าที่ป้องกันลูกให้ได้ก็พอใจแล้ว และรู้ว่าตัวเองยังพัฒนาได้มากกว่านี้อีกไอ้เรื่องความไวเนี่ยเราไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมานะครับโค้ชสมัยที่เขายังเด็กเนี่ยแกเล่าว่าเวลาให้สปรินต์แล้วเนี่ยเขาเร็วกว่ามือโกคนอื่นในรุ่นเดียวกันไปเยอะครับด้วยช่วงตัวที่ยาวยังไม่พอนะครับโจนการ์เซียมีการยืนตำแหน่งที่ฉลาดครับซึ่งการยืนตำแหน่งเนี่ยจัดว่าดีเยี่ยมพอๆกับการออกมาตัดบอลบางลูกเหมือนจะเซฟง่ายๆแต่ที่จริงก็อย่างที่ว่าครับเหมือนเขาเดามาแล้วพอมายืนให้กับบาร์ซ่าที่มีลายเกมรับต่างจากเอสปันยอนอย่างสิ้นเชิงแต่ก็ดูเหมือนไม่ได้มีปัญหาอะไรในการจัดการพื้นที่โจนการ์เซียมีการอ่านเกมที่แม่นยำและไว้ใจได้ที่สำคัญคือเขาไม่ได้เป็น shot stopper เพียงมิติเดียวโจนการ์เซียครับยังมีการสาดบอลที่แม่นเหมือนกันนะครับนี่คืออาวุธลับที่ทีมงานบาร์ซ่าวิเคราะห์กันมาหมดแล้วว่าจะเอามาทำอะไรเอามาสร้าง Impact อะไรให้กับเกมการเล่นได้บ้างซึ่งตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยก็เซฟรวมๆกันไปแล้วมากกว่า50 ครั้งครับภาษากายและความมั่นใจของเขายอดเยี่ยมมากเขาส่งพลังด้านบวกให้กับทีมมากมายชื่อชั้นเลยถูกดันขึ้นมาลุ้นเป็นมือโกของทีมชาติสเปนอีกทีทีมชาติสเปนชุดนี้ครับมีมือโกพระกาฬหลายคนเลยนะครับมีทั้งรายามีทั้งอูไนซิมอนมีทั้งโรเบิร์ตซันเชสและก็มีไอ้หนุ่มการ์เซียเนี่ยขึ้นมาเทียบบ้างผลงานที่สร้างคาดเดากันว่าเขาอาจจะนะครับอาจจะพัฒนาไปถึงระดับของติโบกูตัวได้เลยระดับฝีมือที่น่าทึ่งเซฟจนมือแตกเซฟจนมีสถิติไปร่วมๆ 80% เซฟจนได้ MVP เซฟจนเพื่อนๆเชื่อว่าน่าจะขึ้นมาเป็นหนึ่งในมือโกระดับท็อปของโลกไปแล้วค่าตัว 25 ล้านเหมือนได้เปล่ายังไงอย่างนั้นเลยแหละครับการ์เซียกำลังได้รับการ train จากพ่อใหญ่อย่างฮันซี่ฟิกที่เคยคุมมือโกที่มีออร่าระดับโลกอย่างนอยเออร์มาแล้วฟิกยังยอมรับว่ากาเซียยังมีอนาคตอีกไกลครับเขาเป็นตัวแทนของวันข้างหน้าเพราะคุณภาพสูงจะจัดเป๊ป กวาร์ดิโอลาเมื่อถูกถามก็ยังตอบว่าสเปคแบบนี้เนี่ยขึ้นระดับโลกได้แน่นอนปะโถเว้ยทำไมมันเก่งแบบนี้วะจนน่าสนใจตรงที่จุดอ่อนของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อ่ะนั่นคือ part ของฝีมือครับทีนี้มาดูเนื้อหา part ประวัติสั้นๆในเส้นทางอาชีพของเขากันบ้างครับกับโจนการ์เซีย เริ่มกันที่เกร็ดเบาๆนะครับว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเขาเคยเล่นกับมาซากาโดมาแล้วที่ CF ดำครับก่อนจะไปอยู่กับเอสปันยอนหรือโจนการ์เซียเป็นผู้รักษาประตูคนที่ 3 ครับที่ย้ายจากเอสปันยอนโดยตรง คนแรกคือซาโมล่าหนึ่งในผู้รักษาประตูสเปนที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ 20 ซึ่งท่านนี้ก็ต้องย้อนไปเกือบ 100 ปีนู่นเลยแต่ก่อนเขาจะมีเกร็ดสนุกๆแบบนี้ใน Reddit ได้นะครับตอนแรกเนี่ยการ์เซียเป็นผู้เล่น outfield นะครับก่อนจะมาเล่นเป็นโกตามพี่ชายของเขาและก็หลงเสน่ห์ของมันไม่ยอมถอดถุงมือในสนามเลยจะมีก็แปลกๆบ้างก็ตรงที่ว่าชอบตัดแขนเสื้อให้มันสั้นเพื่อความมั่นใจตามรายงานเนี่ยระบุว่าเขาตัดเองซะด้วยและก็ปล่อยให้มันเซอร์ๆแบบนั้นนั่นแหละการ์เซียเป็นเด็กถิ่นตัวจริงครับเขาเกิดที่กาตาลุญญานี่แหละครับในเมืองซันเลนเมืองเล็กๆที่มีประชากรเกือบหมื่นคนเมืองนี้ครับมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่และอุตสาหกรรมสิ่งทอสภาพสังคมของซันเลนนะครับหล่อหลอมให้ประชากรมีลักษณะนิสัยที่ให้ความสำคัญกับการทำงานหนักเมืองนี้มี culture ฟุตบอลที่ข้นคลักเมืองนี้เคยให้กำเนิดนักฟุตบอลอาชีพชื่อดังหลายคนเช่นกาบี้กาเซียอดีตผู้เล่นบาร์เซโลนาไอตอรูอิเบลกองหลังของเรียเบติสเติบโตในเมืองที่มีประชากรไม่มากและห่างไกลจากมหานครบาซ่าส่งผลโดยตรงต่อบุคลิกภาพของโจนการ์เซียสื่อท้องถิ่นมักจะบรรยายถึงเขาว่าเป็นคนที่เงียบขรึมและติดดินซึ่งเป็นคุณลักษณะที่พบได้ทั่วไปในนักกีฬาที่มาจากพื้นเพชนชั้นแรงงานในเขตอุตสาหกรรมของกาตาลุญญาสภาพแวดล้อมของซันเลนนะครับเอื้อต่อการเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนมีสนามฟุตบอลและมีสโมสรท้องถิ่นที่เด็กๆรวมถึงการ์เซียใช้ปลูกฝังทักษะตั้งแต่เยาว์วัยครอบครัวมีบทบาทสำคัญในการผลักดันเส้นทางฟุตบอลของโจนการ์เซียครับโดยเฉพาะพี่ชายคนโตของเขาซึ่งเป็นผู้รักษาประตูได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจหลักในความทุ่มเทและกำลังใจจากครอบครัว support เต็มที่และช่วยกันเป็นนักจิตวิทยาประจำตัวไปด้วยช่วยให้โจนเนี่ยมุ่งมั่นกับเส้นทางนี้อย่างจริงจังแค่รับส่งไปซ้อมก็ต้องใช้ความทรหดอดทนอย่างมากเมื่อโจนได้เริ่มย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ห่างไกลขึ้นเรื่อยๆบางช่วงของครอบครัวต้องวิ่งรถไปกลับทีละ150 กิโลเมตรทุกวันปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการกำหนดเส้นทางอาชีพของโจนครับไม่ใช่โค้ชชื่อดังแต่คือพี่ชายของเขาซึ่งมีอายุมากกว่าโจนถึง7ปีในวัยเด็กเนี่ยโจนมักจะติดตามครอบครัวไปดูพี่ชายลงแข่งขันในตำแหน่งผู้รักษาประตูในลีกระดับแคว้นภาพของพี่ชายที่ยืนตั้งงานอยู่หน้าปากประตูการสวมถุงมือและความรับผิดชอบที่แตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นได้ฝังรากลึกในจิตใจของโจนในการให้สัมภาษณ์หลายครั้งครับโจนระบุชัดเจนว่าผมเป็นผู้รักษาประตูเพราะพี่ชายของผมเป็นผมเห็นเขาเล่นและผมอยากทำเหมือนเขานี่คือจุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาที่น่าสนใจครับเพราะโดยธรรมชาติของเด็กวัย 4-5 ขวบมักจะต้องการเป็นผู้ทำประตูหรือว่าเป็นสไตรเกอร์เพื่อความสนุกสนานและได้รับการยอมรับทันทีแต่โจนกลับเลือกเส้นทางที่โดดเดี่ยวตามรอยพี่ชายแม่อินดี้ซะด้วยเส้นทางการพัฒนาในวัยเด็กของเขาโดดเด่นครับและก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเขาย้ายไปอยู่กับสโมสรเยาวชนหลายแห่งในกาตาลุญญาเช่นมาเลซาและสโมสร CF ดัมซึ่งล้วนแต่เป็นสโมสรเยาวชนชื่อดังในภูมิภาคโจนค่อยๆปรับวิธีคิดจากการเล่นสนุกๆมาเป็นการแข่งขันได้ร่วมซ้อมร่วมเล่นกับดาวรุ่งหัวกะทิของแคว้นการได้ลงเล่นในลีกที่มีมาตรฐานสูงขึ้นทำให้แมวมองจากบาร์เซโลนาเริ่มจับตามองภาพถ่ายจากปี 2012 เผยให้เห็นเด็กชายตัวสูงโย่งในชุดผู้รักษาประตูของมาเลซ่าซึ่งเริ่มฉายแววความเป็นผู้นำในสนามแต่พอมาที่ CF ดำนะครับที่เป็นบริษัทเครื่องดื่มมีฟองซึ่งที่นี่เน้นหนักกับบอลเยาวชนมีทุนเป้าหมายเดียวของสโมสรครับคือการผลิตนักเตะป้อนสู่สโมสรอาชีพที่ดำครับโจนการ์เซียได้รับการฝึกสอนภายใต้ระบบที่เข้มข้นเทียบเท่ากับอะคาเดมี่ของทีมลาลิก้าเขาใช้เวลา 4 ปีที่นี่ความสูงของเขานะครับพุ่งทะยานสู่ 191 เซนติเมตรในขณะที่โค้ชอย่างโรเจอร์ตอโตซ่านะครับและทีมงานผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูต้องทำงานหนักเพื่อปรับสมดุลระหว่างความสูงที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกับการประสานงานของร่างกายในยาว่าต้องพัฒนาไปด้วยกันผลงานของเขาที่ดำก็โดดเด่นครับดำสามารถต่อกรกับทีมเยาวชนของบาร์ซ่าและเอสปันยอนได้อย่างสูสีในลีกดิวิชั่นเดฮอนเนอร์จนสโมสรยกย่องให้เขาเป็นหนึ่งในศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จสูงสุดก่อนจะได้รับการเซ็นสัญญาเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรเอสปันยอนเมื่ออายุ 15 ปีซึ่งที่นี่ครับคือหนึ่งในสถาบันที่ขึ้นชื่อเรื่องการผลิตผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในสเปนและครอบครัวของโจนการ์เซียเองครับก็มีความผูกพันกับเอสปันยอนมากในระดับเยาวชนเนี่ยโจนการ์เซียฉายแววความสามารถที่ทำให้เขาครับโดดเด่นกว่าเด็กคนอื่นๆอย่างชัดเจนการเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเอสปันยอนทำให้โจนต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ในช่วงนี้ครอบครัวของเขายังคงเป็นกำลังใจสำคัญครับขณะเดียวกันสโมสรได้จัดที่พักให้กับผู้เล่นเยาวชนอย่างหอพักตัวโบล่าที่โจนเนี่ยพักร่วมกับเพื่อนนักเตะรุ่นเดียวกันอย่างเช่นคอฟเล่กาเลลัสซึ่งเป็นทั้งรูเมทในหอและต่อมาได้แชร์ที่พักอาศัยด้วยกันสิ่งนี้ครับมันช่วยสร้างสภาพแวดล้อมแบบครอบครัวที่2ให้แก่เขาระหว่างที่ต้องห่างบ้านเพื่อไปไล่ตามความฝันเพราะการย้ายครั้งนี้เปรียบเสมือนการเข้าสู่มหาวิทยาลัยของฟุตบอลเขาต้องย้ายจากการซ้อมตอนเย็นมาเป็นระบบการซ้อมแบบมืออาชีพที่เข้มข้นขึ้นเขามีรูปร่างสูงใหญ่ตั้งแต่วัยรุ่นซึ่งช่วยให้เขาได้เปรียบเรื่องการป้องกันประตูนอกจากนี้เขายังมีความรวดเร็วและปราดเปรียวเกินวัยสไตล์การเล่นของโจนในวัยเยาว์เนี่ยถูกเปรียบเทียบว่ามีความเป็นกาซิยัสในด้านปฏิกิริยาการเซฟที่ว่องไวและสัญชาตญาณยอดเยี่ยมผนวกกับรูปร่างและความกล้าเล่นของเขาที่ช่วยให้ครองพื้นที่หน้าประตูได้อย่างน่าเกรงขามแม้ว่าบางครั้งครับความใจกล้าอาจจะพาให้เขาเนี่ยออกมาตัดบอลหรือว่าเล่นเสี่ยงเกินไปในช่วงแรกๆแต่ข้อผิดพลาดเหล่านั้นกลับกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วเขาเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บที่หมอนรองเข่า2ครั้งในช่วงวัยรุ่นโจนการ์เซียผ่านมาหมดแล้วครับรสชาติของความอดทนในการเล่นมือโกทั้งต้องรอโอกาสต้องเริ่มเล่นบอลถ้วยไปก่อนเป็นตัวสำรองในลีกช่วงวัยรุ่นตอนปลายและก้าวสู่อาชีพของโจนการ์เซียโดดเด่นด้วยความมุ่งมั่นและบุคลิกที่เงียบสงบสุขุมจากการที่เขาต้องใช้เวลาหลายปีเฝ้ารอโอกาสในทีมชุดใหญ่ของเอสปันยอนโจนได้พิสูจน์ความอดทนของตนเองอย่างเต็มที่สื่อกีฬาในสเปนถึงกับขนานนามเขาว่าเป็นอัจฉริยะผู้ใจเย็นแต่ในระดับเยาวชนเขาได้รับการยอมรับนะครับในเวทีระดับชาติระดับเยาวชนของสเปนเขาติดทีมชาติสเปนชุด U17 U19 และ U21 มาแล้วทุกระดับและยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติสเปนชุดคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายในการแข่งขันโอลิมปิกปี 2024 ที่กรุงปารีสอีกด้วยซึ่งห้วงเวลานั้นครับเอสปันยอนได้ลงไปเล่นในเซกุนด้าหรือว่าลีกรองช่วงครึ่งแรกของซีซั่นนั้นโจนแทบไม่ได้ลงสนามเลยจนกระทั่งเดือนมีนาคมปี 2024 กอนซาเลส โค้ชเอสปันยอนครับได้ตัดสินใจดันโจนขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีม และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ฟอร์มของเขาโดดเด่นถึงขั้นที่สโมสรให้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของปีแก่เขา แฟนบอลเอสปันยอนโหวตให้เขาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสโมสร ซีซั่นต่อมาก็เซฟเป็นพัลวันพารอดตกชั้น เขาถึงกับจูบตาสโมสรบนอกเสื้อ ฉลองการอยู่รอดกับแฟนบอลอย่างภาคภูมิใจ โจนการ์เซียเติบโตมากับฟุตบอลสมัยใหม่ ที่ผู้รักษาประตูมักจะมีบทบาทในการเริ่มเกมรุกจากแดนหลัง เขาผ่านการฝึกให้ใช้เท้าจ่ายบอลสั้นทำชิ่งกับกองหลัง และวางบอลยาวเปลี่ยนแกนได้อย่างแม่นยำ ช่วงนั้นเขาก็ได้พัฒนาปฏิกิริยาที่รวดเร็ว การเซฟลูกยากหลายครั้ง ที่เขาแสดงให้เห็นว่าเขามีรีเฟล็กปานสายฟ้า สามารถพุ่งปัดหรือว่ายื่นมือเซฟลูกยิงระยะเผาขนได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จนเคยได้รับคำชมว่าแต่งตัวมาเป็นซูเปอร์แมนลงสนาม คาแรคเตอร์ของโจนการ์เซียครับยังโดดเด่นเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่หลงระเริงกับความสำเร็จหรือคำชม แม้จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งแถวหน้าของลีก เขายังคงติดดินและโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองต่อไป โดยโจนยืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเอง ว่าจะต้องได้ลงเล่นทุกนัด และยังพร้อมแข่งขันเพื่อรักษามาตรฐานของตนเองอยู่เสมอ เส้นทางของโจนการ์เซียไม่ใช่เรื่องของจังหวะเวลาครับ แต่คือเรื่องของความอดทนแบบต่อเนื่อง นั่นแหละคือสิ่งที่ผู้รักษาประตูไม่ว่าจะลีกไหน ถ้าคุณเลือกที่จะเล่นตรงนี้แล้วมักจะต้องเจออะไรแบบนี้ จากนั้นก็ตามที่เล่ามานะครับ สำนักข่าวแห่งหนึ่งจากฟากโน้นเนี่ยชื่นชมการตัดสินใจของบาร์ซ่าว่า เป็นการทำสิ่งที่ถูกที่ถูกเวลามากๆ แล้วบอกว่านี่คือดีลที่อาจจะกำหนดยุคสมัยของสโมสรได้เลย ฟอร์มที่เหมือนมาจากโลกไซไฟ ลูกเซฟบ้าๆแต่ไม่ทะนงตัว จิตวิญญาณแบบเซนี่ ความสุขุม ความมีเหตุผล ซึ่งเป็นค่านิยมคาตาลัน สะท้อนในตัวของโจนอย่างชัดเจน เขาไม่รีบร้อนไม่ถือตัว และเลือกให้ผลงานเป็นคำพูด คุณลักษณะเหล่านี้ทำให้แฟนบอลคาตาลันยอมรับว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูแห่งจิตวิญญาณคาตาลันคนใหม่ ใช่เลย คาตาลันยกให้โจนการ์เซียเป็นฮีโร่คนใหม่ไปซะแล้วครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ